สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bike Vibe ช่องที่จะพาเพื่อนๆไปสัมผัสกับโลกของยานยนต์และเครื่องจักรที่เต็มไปด้วยพลังและความเร้าใจ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินขับไล่ที่หลายคนทั่วโลกต่างให้ความสนใจและถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตำนานแห่งท้องฟ้า นั่นก็คือ F-16 Fighting Falcon เครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงและถูกใช้งานมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีทั่วโลก โดยเฉพาะในกองทัพอากาศหลายประเทศรวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย F-16 Fighting Falcon ถือกำเนิดขึ้นจากความต้องการเครื่องบินขับไล่ที่มีความคล่องตัวน้ำหนักเบาความเร็วสูงและที่สำคัญคือต้นทุนไม่สูงเกินไปเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ จุดเริ่มต้นมาจากการพัฒนาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยบริษัท General Dynamics ก่อนที่ภายหลังสิทธิการผลิตจะถูกส่งต่อให้กับ Lockheed Martin และจนถึงปัจจุบันก็ยังมีการผลิต ปรับปรุงและอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง F-16 มีจุดเด่นด้านการออกแบบที่ทันสมัยในยุคสมัยนั้น เช่นระบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้การควบคุมเป็นไปอย่างแม่นยำ โครงสร้างเครื่องบินที่ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาและเพรียวลม ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีความคล่องแคล่วสูง สามารถทำความเร็วได้ถึงแมคสองหรือประมาณ สอง เท่าของความเร็วเสียง และมีรัศมีทำการรบไกลกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ถือเป็นเครื่องบินที่สามารถเข้าปฏิบัติการได้หลากหลายทั้งการโจมตีทางอากาศและทางพื้นดิน ในแง่ของอาวุธ F-16 สามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศ เอ็ม เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม หรือแม้แต่ระเบิดนำวิถี เจ ดี เอ เอ็ม และอาวุธปล่อยอัจฉริยะอื่นๆอีกมากมายรวมถึงปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็ด วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร ที่บรรจุกระสุนได้มากกว่า ห้าร้อย นัด ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการรบในระยะใกล้ทำให้ F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีความยืดหยุ่นสูงเหมาะกับทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ F-16 มีชื่อเสียงคือความคุ้มค่าในการใช้งาน เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆที่มีราคาสูงกว่าอย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ หรือ เอฟ ยี่สิบสอง Raptor แล้ว F-16 ยังถือว่ามีราคาที่จับต้องได้มากกว่า ปัจจุบันราคาต่อเครื่องของ F-16 Fighting Falcon รุ่นใหม่ล่าสุด หรือที่เรียกว่า F-16 Block เศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สองพันสองร้อย ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับอุปกรณ์และระบบที่ลูกค้าเลือกติดตั้ง ซึ่งเมื่อมองจากสมรรถนะและความสามารถแล้วถือว่าคุ้มค่าอย่างมาก และนี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายประเทศยังคงเลือกใช้ F-16 จนถึงทุกวันนี้ในประเทศไทยเองกองทัพอากาศไทยได้เริ่มนำ F-16 เข้ามาประจำการตั้งแต่ปีพ.ศ. ศาลา ส องพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และจนถึงปัจจุบันก็ยังคงใช้งานอยู่หลายฝูงบิน โดยมีการปรับปรุงระบบเรดาร์อาวุธและอิเล็กทรอนิกส์ให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อรองรับการปฏิบัติการทั้งในและนอกประเทศ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นหัวใจสำคัญด้านความมั่นคง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังทางอากาศที่ทำให้ประเทศเรามีศักยภาพในการป้องกันภัยคุกคามจากทุกทิศทาง หากมองในภาพรวม F สิบหก Fighting Falcon คือหนึ่งในเครื่องบินรบที่พิสูจน์แล้วว่ามีความทนทาน คล่องแคล่วและคุ้มค่าในการลงทุนมากที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก จากวันแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องบินที่เบา ราคาถูกและคล่องตัวจนปัจจุบันยังคงเป็นกำลังหลักของหลายกองทัพทั่วโลก ก็ยืนยันได้ชัดเจนถึงความยอดเยี่ยมของมัน เพื่อนๆคิดอย่างไรกับเครื่องบินรบ F สิบหก Fighting Falcon รุ่นนี้บ้างถ้ามีความคิดเห็นก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเพื่อพูดคุยกัน และถ้าอยากติดตามเรื่องราวของยานยนต์และเครื่องจักรที่ทรงพลังแบบนี้ต่อไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Vibe ของเราด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ